เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ช่อง fantasy 800 นะครับช่องทางที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับแล้วก็ผมแปะปากมากรับหน้าที่ดำเนินการในส่วนของข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับมาเจอกันอย่างนี้ทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับมีให้ติดตามกันทั้งช่องเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับฝากทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับข่าวคราวของลิเวอร์พูลก็คงจะต้องพุ่งตรงไปที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เพิ่งโดนตัดออกจากทีมชาติอังกฤษจะว่าไปแล้วนะครับสถานการณ์นะครับของทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับทีมสิงโตคำรามในยุคของเกเรตเซาเกตคงต้องบอกว่ามันไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงเล่นทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนั้นเขาเพิ่งลงเล่นไปแค่ สิบเจ็ด นัดเท่านั้นเองนะครับทำได้หนึ่งประตูประเด็นสำคัญตรงที่ว่าตลอดระยะเวลานะครับที่ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับมีสถิติลงสนามให้ทีมชาติอังกฤษติดติดต่อกันทั้งสองนัดเนี่ยเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับนี่คือตัวเลขนะครับและเป็นความเป็นจริงถามว่าเพราะอะไรเราเข้าใจกันดีนะครับว่าทางด้านทีมชาติอังกฤษในชั่วโมงนี้ตัวเลือกทางด้านฟูลแบ็กทางฝั่งขวามีให้เกเรตเซาเกตเลือกสรรไว้ใช้งานมากมายเลยนะครับนอกจากเทรนต์แล้วนะครับยังมีลิสเจมส์นะครับคลายวอลเกอร์หรือทางด้านคีแลนทิปเปียแล้วยังมีดาวรุ่งอีกหลายคนที่พร้อมจะขึ้นมาเสียบแต่อย่างไรก็ตามนะครับเทรนต์เองก็ถือว่าอยู่กับทีมระดับแนวหน้าแล้วก็กวาดแชมป์ต่างๆมากมายให้กับลิเวอร์พูลในระยะหลังหลายคนก็มองว่าประโยชน์นะครับจากการเล่นเกมรุกของทางด้านเทรนต์จะสามารถทำให้ทีมชาติอังกฤษมีวิธีการโจมตีที่มากมายและหลากหลายอย่างไรก็ตามนะครับแกเรตเซาเกตไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับเขาต้องการผู้เล่นที่ครบเครื่องเราทราบกันดีนะครับเทรนต์มีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมรับแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์กันแม้กระทั่งฟอร์มการเล่นในสโมสรลิเวอร์พูลก็ตามแต่เขาคือเทพของการเปิดบอลแล้วก็เติมเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลตรงจุดนี้นะครับก็กลายเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้แกเรตเซาเกตเอามาบอกกับทุกคนว่าเขาเข้าใจดีว่าเทรนต์ดีนะครับแต่เขาก็ยังต้องการนักเตะคนอื่นมากกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าระบบการเล่นที่เขาเลือกใช้ในปัจจุบันนี้นะครับเขาเลือกทางด้านระบบ สาม สี่ สาม เข้ามาเพราะฉะนั้นวิงแบ็กทางด้านขวาเขาจำเป็นที่จะต้องเลือกแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าใช้เซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์ก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นไปเต็มตัวเปิดบอลได้แม่นก็น่าจะเป็นตัวเลือกได้เหมือนกันแต่ตรงนั้นและเป็นสิ่งที่เกเรตเซาเกตไม่ได้มองถึงเท่านั้นเองนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลถามว่าเดือดร้อนไหม ไม่ได้เดือดร้อนเลยนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลตอนนี้นักเตะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บมากมายบางทีนะครับอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ที่เทรนต์นะครับไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกนั่นคือในมุมมองของแฟนบอลแต่ในความรู้สึกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คิดแบบนั้นไหมคงไม่แน่นอนนะครับนักเตะอาชีพการติดทีมชาตินะครับการที่จะได้มีส่วนร่วมกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูโรฟุตบอลใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นความฝันของนักเตะทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะต้องทำให้เทรนต์นะครับสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ก็คือการต้องเล่นให้มันครบเครื่องกว่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กำลังเป็นที่พูดคุยกันใหญ่โตเลยเหมือนกันแต่มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับถ้าทางด้านแกเรต เซาเกตใช้วิธีการมองว่าการเล่นได้ครบเครื่องมากกว่าเป็นตัวจัดทัพแล้วก็เลือกตัดเทรนต์ออกอย่างนี้นะครับทำไมนะครับนี่คือคำถามแกเรต เซาเกตถึงยังต้องใช้ทางด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนลงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็ผลงานในการนัดล่าสุดก็ทำเสียจุดโทษจากการเฟอะฟ้าอีกแล้วหรือว่านี่คือนักเตะลูกรักของทางด้านแกเรต เซาเกตตรงนี้ไม่พิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องหมายคำถามก็ปล่อยให้แกใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์ของแกต่อไปแล้วจะดูซิว่าแกจะประสบความสำเร็จภายใต้การทำทีมอย่างนี้หรือเปล่านะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับช่อง fantasy 800 สวัสดีครับ